สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับผม มาพบกันเช้านี้เช้าวันศุกร์สบายๆ อากาศเย็นๆนะครับผมของเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ครับ เล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมครับ ผมลดน้ำหนัก โดยการทานมื้อเดียวมาได้ จะหนึ่งอาทิตย์แล้วครับผม ก็เข้าวันที่ห้านะครับผม จาก ช่วงปีใหม่น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างที่ผมลงคลิป ให้ดูเป็นประจำตลอดมาครับผม น้ำหนักผมเพิ่มขึ้น จากเดิมทีที่ผมเคยเล่าผมเคยอ้วนลงพุงน้ำหนักเคยเก้าสิบกิโลผมทำน้ำหนักลงมาเหลือหกสิบสามกิโลจากส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับผมทำน้ำหนักลงมาเหลือหก สิบสามนะครับแล้วน้ำหนักผมเพิ่มขึ้นตอนช่วงปีใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับผม เพิ่มขึ้นไปเป็นหกสิบแปดเลยตอนนี้ผมทานมื้อเดียวหนักมื้อเช้า เบามื้อเที่ยงคำว่าเบามื้อเที่ยงของผมในช่วงนี้นะครับเอาช่วงนี้นะครับแต่ก่อนผมทานสองมื้อเช้ากับเที่ยงนะครับ ช่วงนี้มื้อเที่ยงของผมเนี่ย ผมเน้นทานไข่ หรือว่าเป็นผักต้มผักลวกแครอทนึ่งฟักทองนึ่งมันเทศอะไรอย่างนี้ครับมันเทศนึ่งอะไรอย่างนี้ครับซื้อตามเซเว่นก็มีนะครับผม เน้นทานอย่างนั้นครับแล้วก็มื้อเย็นถ้า หิวก็ดื่มน้ำนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังอยากจะลดน้ำหนักตัวเองอยู่การลดน้ำหนักการทานน้อยเนี่ยดีต่อสุขภาพสำหรับวัยทองอย่างเราเราอย่างผมเนี่ยครับผมวัยที่อายุเยอะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นวัยกำลังเจริญเติบโตนะครับก็ให้ทาน เยอะๆทานให้ครบสามมื้อพักผ่อนให้เป็นเวลาจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับผมอ่ะ ถ้ายืนครับผม เริ่มครับ วันนี้ผมจะ ทำด้านหน้าให้ดูแล้วก็ทำด้านหลังให้ดูด้วยนะครับอ่ะ เก่งไว้นานๆ ดึงกลับไปดึงกลับมา การเก่งหน้าท้องเหมือนการบีบรัดกล้ามเนื้อของเราให้มันกระชับขึ้นนะครับผมลองทำดูนะครับผมผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า เราเริ่มทำใหม่ๆแน่นอนเหนื่อยอย่าท้อทำเรื่อยๆและจะเกิดความเคยชิน นะครับผมแล้วก็จะดีเองครับอ่ะด้านหลังครับ ได้เหนื่อยครับ อ่ะ ขอบคุณที่ รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ